ละครเกมเรื่อง เจนไม่ใช่ ละครเกมเรื่องอุ้ย เจนอุ้ยทำไมมันใส่บ่ได้เลย เจนนุ่นโบ เจอเลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ละครเกมเรื่อง อุ้ยไม่เห็นได้อะทำแฝงไม่ ละครเกมเรื่อง ไหนแฝดฉันล่ะนี่ โอเคละครเกมเรื่อง แฝดสยาม แฝดผมคนแฝดคนละ แฝดขาวดำ มาชมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะเธอ เธอ ว่าไงเหรอแอนนี่ว่าอะไรเหรอแอน นี่กับแอนนานั่นแหละ อุ้ยแฝดเจอเด็กแฝดสองคนเลย แฝดอุ้ยเด็กแฝดน่ารักอ่ะหน้าผม แฝดทรงผมเหมือนกันซะด้วยแฝดเหรอใช่ใช่เรา แสดงว่าไหนเป็นแฝดพี่แล้วไหนเป็นแฝดน้อง แฝดบางคนไม่เหมือนกันเลย โอเคนะแฝดเร็วๆหน่อย ติดแฝดซะงั้นแหละโอเค ให้แฝดเรานั่งไหนดีล่ะ อ๋อให้แฝดอะไรผมครับก็เราผม ก็ผมมันเป็นแบบเราเป็นคนฝรั่งไงต่างชาติเราคน ญี่ปุ่นเราคนจีน งั้นก็ให้แฝดเรานั่งนี่สิแฝดนั่งตรงกับเราก็ได้ เราบอกการบ้านเธอได้แหละ แล้วนั่งโอ๊ยเราไม่อยากนั่งกับ นั่งกับเธอแฝด ในที่สุดเราก็ต้องสอนการบ้านเธอแล้วนะแฝด แฝดที่ดีของเรา โอ้ยมินจันต้องมีแฝดแล้ว นี่ น้องเอน้องบีเอบีไม่ผมจะกินเค้กนี่แน่ ไปกันเถอะแฝดนี่เธอปะ อุ้ยแฝดน่ารักจังเลยอุ้ย น่ารักกันจังอุ้ย ใครเนี่ยน่ารักที่สุดแหละ แต่ผมดำไม่ค่อยน่ารักที่ผมขาวน่ารัก ไปกันเถอะแฝดเรามาเล่นกันเถอะไปกันเถอะแอน นาได้เสียนนี่ได้ เฮ้ยเราชื่อว่า มุกกับ มุกกับ มิว มิว โอ้ยมุกก็เราหลบสิ มิวอ่ะมิวไม่หลบเราเลยอ่ะ มิว มุกกับ สวัสดีนะมุกสวัสดีนะเพื่อนสวัสดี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 อะไรเหรอมุกอะไรเหรอมุก โอ้ยมิวอ่ะ มิวมิว มิว มิวกับมิว อ่ะนั่งตรงมันฟิชนี่แหละโอเคไหม ไม่นั่งว่าใดแล้ว เราไปนั่งกันนั้นเถอะ นั่งกันตรงนี้ได้ไหมขอนั่งด้วยนะเพื่อนทำไมไม่เด้งออกแล้ว แต่เธอเป็นไรอ่ะ อุ้ยแฝดใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆใจเย็นๆ สารแฝดเราอ่ะอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ แฝดต้องปลอดภัยแน่
ไก่จ้อไก่จ้อ
แฝดเธอ
นางไม่บอกให้กินไก่จ้อนะ
บอกแล้ว
มันกินไหม
แม่บอกเออ
เออคือกินเดี๋ยว
จาก
อันนี้
ทำงาน ต้องเข้าห้องน้ำก่อน ขอเรียกมาบานแล้ว
ทำไมน้ำมารับเลยเหรอ
เข้าห้องน้ำก่อนอึดอัดแต่เท้าไม่ได้นี่เลย
อาบน้ำ
เข้าห้องน้ำขี้นี่แหละ ไปบุ้มรีบไปอ่ะ
2 ชั่วโมงนี่
อ่ะไปเถอะแฝดนี่ มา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  ไม่ต้องเสียหรอกนะพี่มิว ต้องเสียหรอกนะมิว พี่มิวไม่ต้องเป็นไรมิวอ่ะ เรียกพี่ก็ได้นะเราเป็นแฝดพี่น้องกัน <laughs> เด็กน้อยขอเล่นหน่อยนะ มิวมิว มิว พี่ นี่ไงกวนเด็กพี่ไปเลยนี่แน่ นี่แน่ โอ๊ยไอเด็กน้อยอย่ามาแกล้ง ฮ่าฮ่าเด็กชุดแดงมาเลยเร็วพี่มิว มิวพี่มิวอ่ะ ชุดแดงเท่ากันเลย กวนใจไม่เกินประสาทพี่จริงๆเลยเนาะเป็นเด็ก นี่มากระโดดกัน <laughs> จะตกอ่างน้ำด้วย โนไม่ใช่อ่างอาบน้ำนะคะหนู ฮ่าอีอูว่าก็ นอนตรงนี้ไปเลย อย่ามากวนพี่เลยนะ น้องชื่อมุกคน โอ้โหมากวนพี่จริงๆเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนโอเคไหม กินด้วยกินด้วย กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหมน่าน่าน่า อ้าว อ่ะแจ๊บแจ๊บหน่อยอุ้ยพี่เล่นน้องนี่ อาฮือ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  ให้แกล้งเอาแก้ตัวมาแกล้งน้องทำไม อ่ะ อาพี่มุกเร็วๆมุกก็กินอันนี้ ส่วนมุกกินอันนี้ไปเลย อ่ะแค่อันเล็กอันเล็กงำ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  งำ งำ มารสชาติอร่อยไหมล่ะมุก อร่อยสิเลยนะมีพี่มิว งำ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 อ้าวกินหมดกันเลยเหรอ แง่ แง่ โอ้แง่ เด็กต้องทำเสียงเด็กร้องไห้ โอ้แง่ ไม่กินเลยอ่ะข้าวไม่ได้กินเลย แง่ไม่ได้กินเลยอ่ะ ไม่อะไรหรอกมุก แง่ กินข้าวเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเห็นจะกินเลยพี่ไม่ยอมเตรียมให้เราแน่นอนเลย โอ๊ย โอ๊ยไม่ไหวละสำหรับคลิปนี้ก็ขอละ น่าจะเดือดพี่โอ๊ยหนีไปหน่อย เด็กที่ไหนนายเด็กตุ๊กตาผีสิงถอยไปสิกลัวผีแง่197ทีสิ ผีรอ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 ผีสิคะรออะไรล่ะผี เด็กนี่น้อยเด็กนี้ร้องไห้กันเก่งกันจริงๆเลย แสบกันจริงๆเลยเนาะเด็ก ผีน้อย ไอผีน้อย ผีน้อยของฉัน แต่พวกนี้เสียชีวิตแล้วนี่ แต่พวกนี้โดนรถชนตายกันแล้ว แฝดพวกนี้โดนรถชนเสียชีวิตกันทั้งสอง แฝดสองคนนั่นแหละน่าจะโดนรถชนเสียชีวิต อุ้ยเด็กร้องไห้นี่ ฉันเจอเด็กร้องไห้ขนาดนี้แล้ว น้องอย่ามายืนแถวนั้นดิน้องระวังรถด้วย ระวังน้อง ระวังด้วยนะน้อง ไม่ทันเลยอ่ะพี่ โอ้ย มิวพี่มิวไปไหน พี่ไปไหนเอามานี่อย่าไป แฝดจอมดื้อ ขอเร็วๆหน่อยนะเราขวางรถได้ พี่มิวมาช้า แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ได้ลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ อะไร น้องระวังรถน้อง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  นี่แน่นี่แน่ อันนี้แน่เย็ดต่อชื่อ โอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ย เจ็บ เอาทำไมดึงไม่ออกไปล่ะ ไม่ได้เลยหนูกลัวผี สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาสำหรับคลิปนี้หนูก็ขอลาไปก่อนนะคะพี่มิวไม่ดูแลหนูเยอะพี่เลี้ยงก็ใจร้ายมากก่อนที่หนูตายท้องถนนนี่แหละหนูก็เลยไปต่อสู้ บ๊ายบายนะ ต่อยพีเรียกนะอีพีเรียกน้อย